สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการเติบโตของแต่ละฝ่ายของ twin flame ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ ว่าทั้งคู่จะมีการเติบโตที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเติบโตของแต่ละฝ่ายของ twin flame ฝ่ายหญิง Divine Feminine และฝ่ายชาย Divine Masculine แบบละเอียด โดยก็จะแยกออกเป็นแต่ละ stage นะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะมีเส้นทางคล้ายกัน แต่จะเรียนรู้ต่างกันค่ะ ตามพลังงานและบทบาทที่แบกรับอยู่ ขั้นตอนการเติบโตของ twin flame แบบละเอียดนะคะสำหรับทั้งสองฝ่าย โดยทั่วไปแล้วนะคะ ฝ่ายหญิงก็มักจะตื่นรู้ก่อนค่ะ และฝ่ายชายมักจะหนีก่อน แต่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ต่างก็จะมีการเติบโตและขบวนการของตนเองค่ะ 1. การพบกันครั้งแรก ฝ่ายหญิงนะคะ Divine Feminine จะรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมานาน หัวใจเต้นขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ รู้สึกว่าคนนี้ไม่เหมือนกับใคร จะรู้สึกเหมือนเขาคือบ้านค่ะ รู้สึกเชื่อมโยงลึกโดยไม่เข้าใจ ฝ่ายหญิงนะคะ มักจะเริ่มค้นคว้าคำว่า twin flame ก่อนค่ะ ฝ่ายชาย Divine Masculine รู้สึกดึงดูดมหาศาล รุนแรงจนเขารู้สึกกลัวค่ะ เขาจะรู้สึกสับสนเพราะไม่เคยรู้สึกลึกแบบนี้กับใคร หัวใจเริ่มเปิดแบบไม่รู้ตัว แต่สติยังต่อต้านอยู่ค่ะ เขาจะเริ่มสงสัยในชีวิต แต่ก็ยังไม่ยอมรับว่าเธอสำคัญ 2. ช่วงน้ำผึ้งพระจันทร์ ฝ่ายหญิงรู้สึกเหมือนได้เจอรักแท้ จิตใจเริ่มสงบ มีพลังงานสูงเหมือนชีวิตดีขึ้นทุกด้านค่ะ จะสื่อสารกันลึกมาก ไม่ต้องพูดก็เข้าใจ ฝ่ายหญิงนะคะ ก็จะเริ่มคิดถึงชีวิตร่วมกันระยะยาวค่ะ แต่ส่วนฝ่ายชายนะคะ เขาจะเริ่มเปิดใจแล้วก็หลงไหลในตัวเธอ เริ่มรู้สึกว่ามีความสุขแบบไม่เคยรู้จัก เริ่มติดเธอโดยไม่รู้ตัวค่ะ แต่ก็กลัวการพึ่งพา เขาจะรู้สึกเหมือนว่าเธอรู้จักเขามากเกินไปค่ะ 3. ขั้นกระตุ้นเงา ฝ่ายหญิงนะคะ จะเจ็บปวดเมื่อเขาถอยห่างค่ะ พลังงานเริ่มแกว่ง หรือกลัวการสูญเสียค่ะ จะมีการหึงหวงไม่มั่นคง เงาในใจนะคะ ก็จะเริ่มผุดขึ้นมา จะมีความไม่พอเพียง ความกลัว หรือว่ากลัวการถูกทิ้งค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะ เริ่มจะรู้สึกว่าถูกกดดัน เขากลัวเสียการควบคุมค่ะ พลังงานในใจถูกกระตุ้น กลัวความล้มเหลวไม่คู่ควร หรือว่าเริ่มผลักไสปิดใจหรือว่าหายตัวไปค่ะ 4. ขั้นตอนการแยกจากฝ่ายหญิงนะคะ จะรู้สึกเจ็บลึกมาก รู้สึกว่าชีวิตแตกสลาย เขาจะพยายามวิ่งไล่ตามค่ะ หรือดึงเขากลับมา แล้วก็จะเริ่มมีการเรียนรู้คำว่าปล่อยวางค่ะ เขาจะเข้าสู่ขบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ส่วนฝ่ายชายนะคะ เขาจะรู้สึกโล่งใจในช่วงแรกค่ะ แต่ในใจกลับว่างเปล่า เขาจะเริ่มพบปัญหาในชีวิตถาโถมเข้ามา บางคนนะคะเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่เพื่อหนีเงาค่ะ เกิด Dark Night of the Soul ช่วงสูญเสียตัวตน 5. ขั้นตอนการเยียวยาฝ่ายหญิงนะคะ จะหันกลับมารักษาใจตัวเองอย่างลึกซึ้งค่ะ จะเรียนรู้การรักตัวเองอย่างแท้จริง และก็จะมีการเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณจิตวิญญาณและพลัง Divine Feminine ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เขาจะหยุดวิ่งตาม เริ่มยอมรับเส้นทางค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะ เขาจะเริ่มรู้สึกผิดคิดถึงเธอโดยไม่มีเหตุผลค่ะ ชีวิตเขาจะเริ่มพังเพราะหลีกเลี่ยงเงา เขาจะเริ่มค้นหาความหมายของชีวิต รู้ว่าเธอคือแสงที่เขาหนี ค่อยๆเปิดใจเรียนรู้พลังแห่งหัวใจตัวเองค่ะ 6. ขั้นตอนการตื่นรู้ ฝ่ายหญิงนะคะ เขาจะเริ่มเข้าใจบทบาทตัวเองในเส้นทางนี้ค่ะ เขาจะสงบขึ้นเห็นค่าตัวเองชัดขึ้น เขาจะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ และรักอย่างไม่มีเงื่อนไขค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะ เขาจะยอมรับว่าเขารักเธออย่างลึกซึ้งค่ะ เขาจะหยุดวิ่งเริ่มหันกลับมามองเธอใหม่ เขาจะเริ่มทำงานเยียวยาตัวเองอย่างจริงจังมากขึ้น และพร้อมจะรับผิดชอบและการเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ 7. ขั้นการรวมเป็นหนึ่ง Union ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะไม่มีใครวิ่ง จะไม่มีใครไล่ค่ะ ต่างคนต่างรักตัวเอง และส่งพลังงานดีให้กัน พร้อมที่จะร่วมทางอย่างเท่าเทียมค่ะ เขาทั้งคู่นะคะจะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่การเติมเต็มซึ่งกันและกัน แต่คือการแบ่งปันพลังที่บริสุทธิ์ให้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันต่อเลยนะคะว่าขั้นตอนการรวมตัวของ twin flame ทางกายภาพมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนการรวมตัวของ twin flame ทางกายภาพแบบละเอียดค่ะ โดยอิงจากประสบการณ์และคำบอกเล่าของหลายๆคนที่เดินทางบนเส้นทาง twin flame ค่ะ รวมถึงความเข้าใจจากมุมมองพลังงานและจิตวิญญาณ การรวมตัวทางกายภาพของ twin flame นะคะ ไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ก็คือการได้กลับมาเชื่อมต่อในระดับพลังงานที่สะอาดและเท่าเทียมกันค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายนะคะ เติบโตพอจะรักอย่างไร้เงื่อนไขได้แล้วค่ะ 1. การกลับมาเชื่อมโยงพลังงาน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะเริ่มรู้สึกถึงกันอีกครั้ง เช่นรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ฝันถึงกัน สัมผัสพลังงานคล้ายเดิม มีสัญญาณจากจักรวาลบ่อยๆ เช่นเห็นเลขซ้ำๆ 1 4 ตัว 2 3 ตัว หรือได้ยินเพลงเดิมๆ หรือว่าชื่ออีกฝ่ายในที่ที่ไม่คาดคิดค่ะ 2. การเปิดใจอย่างสงบ ฝ่าย Divine Feminine นะคะ หยุดวิ่งไล่ ฝ่าย Divine Masculine หยุดวิ่งหนี ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะอยู่ในพลังงานแห่งการยอมรับและการปล่อยวาง ไม่กดดันไม่คาดหวังค่ะ ต่างคนต่างจะรักตัวเองและสงบในเส้นทางของตัวเอง 3. การติดต่อกลับ ฝ่ายหนึ่งเริ่มติดต่ออีกฝ่ายกลับมาอย่างสงบค่ะ เช่น ทักทาย แชร์บางอย่าง ขอคุยด้วย หรือว่าไม่มีอารมณ์พลุ่งพล่านหรือการรื้อฟื้นอดีต แต่จะเต็มไปด้วยความอ่อนโยนค่ะ 4. การสนทนาเปิดเผย ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะเริ่มพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะ เปิดเผยสิ่งที่เคยเจ็บปวด หรือว่าเข้าใจผิด จะมีการให้อภัยทั้งตนเองและก็อีกฝ่ายค่ะ อาจจะมีการร้องไห้รู้สึกโล่ง หรือว่ารู้สึกเหมือนกับบ้าน 5. การใช้เวลาด้วยกันแบบใหม่ เริ่มใช้เวลาอยู่ด้วยกันในรูปแบบที่เป็นธรรมชาติ ไม่มีความกลัวหรือการกดดันค่ะ ต่างคนต่างอยู่ในพลังงานของตัวเอง ไม่พยายามเติมเต็มอีกฝ่ายอีกแล้วค่ะ อาจเริ่มทำภารกิจร่วมกันที่มีเป้าหมายสูงขึ้น เช่นทำงานช่วยเหลือผู้อื่น ทำโปรเจกต์ทางจิตวิญญาณ 6. การปรับพลังงานร่วม มีการกระทบกระทั่งเบาๆ เพื่อปรับจูนพลังให้สมดุลค่ะ เช่น มีการพูดคุยเรื่องการใช้ชีวิต ขอบเขต พื้นที่ส่วนตัว แต่ทั้งสองฝ่ายนะคะ จะสามารถผ่านไปได้ด้วยสติค่ะ ไม่เหมือนตอนก่อนแยกจากกัน 7. ความมั่นคงและการเลือกซึ่งกันและกัน ทั้งคู่นะคะต่างมั่นใจในเส้นทางนี้ โดยไม่ต้องมีคำสัญญาแต่รู้ในใจค่ะ ไม่มองหาความสัมพันธ์อื่น ไม่กลัวการเสียอีกฝ่ายค่ะ จะอยู่ในพลังงานของฉันเลือกคุณอย่างมั่นคงแล้ว 8. การรวมตัวทางกาย อยู่ด้วยกันจริงในชีวิต เช่น ย้ายมาอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัว ทำธุรกิจร่วมกัน ไม่ใช่แค่การรักกันค่ะ แต่คือการทำพันธกิจ หรือ soul mission ด้วยกัน ความสัมพันธ์จะมีรากฐานจากความเข้าใจกันค่ะ พลังสะอาดและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข สิ่งสำคัญนะคะ การรวมตัวไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายค่ะ แต่คือผลลัพธ์ของการเติบโตที่สมบูรณ์ในแต่ละฝ่าย เมื่อคุณรักตัวเองอย่างเต็มที่และไม่พึ่งพาอีกฝ่ายในการเติมเต็ม นั่นแหละค่ะ คือการพร้อมรวมตัวกันอย่างแท้จริงค่ะ